ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 875 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถามากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญกิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ และระลึกได้หรือเปล่าคะ ในขณะนี้ว่าเราเรียนในเรื่องของคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่มาก นั้นก็คือคัมภีร์มหาปัฏฐาน เป็นพระธรรมที่หมุนอยู่ในสังสารวัฏของพวกเราทั้งหลายนั่นเอง แต่ด้วยการที่ไม่ได้ศึกษาจึงคิดว่านั่นเป็นเรา นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นอัตตาตัวตนของเราไปหมดทุกอย่างใช่ไหมคะ แท้ที่จริงแล้ว แม้หลับก็ตาม ตื่นก็ตาม ในทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะ ก็เกิดด้วยเหตุปัจจัยทั้งสิ้น สมดังที่พระบรมศาสดาตรัสไว้ในปฏิจจสมุปบาทว่า เพราะเหตุนี้มี เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงดับไป เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะอวิชชานั้นล่ะ เป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี ไปจนถึง เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงมี กองทุกข์ทั้งมวลนี้มีการเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างไรล่ะคะ ก็มีกระบวนการแห่งชีวิต ตั้งแต่หลับตื่น สิ่งเหล่านี้ก็อาศัยปัจจัยทั้ง 24 ปัจจัยนั่นล่ะค่ะ หมุนไปอยู่ในสังสารวัฏทั้งที่มีแล้วในอดีต ปัจจุบันและจักมีในอนาคต ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสัตว์บุคคลที่เรียกว่ามนุษย์เทวดาพรหมสัตว์อบายทั้งหลาย แม้ธรรมะที่เป็นรูปที่เกิดจากอุตุก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยเช่นกันใช่ไหมคะ เป็นสหชาตปัจจัย อันเป็นที่เกิดแห่งมหาภูตรูป และอัญญมัญญปัจจัยเป็นต้นนะคะ และในชีวิตของเราล่ะ มีการหลับการตื่นนั้นเป็นอย่างไร อาศัยปัจจัยอะไรบ้าง ในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมที่ต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ นั้นก็หมายถึงว่าต้องอาศัยอะไร โดยเฉพาะในขณะหลับนั้นเป็นภวังคจิต ก็ต้องอาศัยปัจจัยที่เป็นสหชาตปัจจัย อารัมมณปัจจัย อนันตระปัจจัย สมนันตระปัจจัย สหชาตปัจจัย อัญญมัญญปัจจัย นิสยปัจจัย อุปนิสยปัจจัย แม้ปุเรชาตปัจจัย ที่เรายังเรียนกันไม่จบนั้น ก็ต้องเกิดขึ้น แม้ในขณะที่เราหลับอยู่อย่างสนิทเลยนะคะ รวมทั้งปัจจัยที่เหลืออีกจำนวนมากนะคะ เว้นบางปัจจัยเท่านั้นที่ไม่เกิดขึ้น อย่างเช่น ขณะหลับสนิทอาเสวนปัจจัยก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะขณะนั้นไม่มีการหมุนไปในวิถีจิตที่มีชวนะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นกรรมปัจจัยเป็นต้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ด้วยเหล่านี้นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นไม่ได้ในขณะหลับสนิท แต่ก็ต้องอาศัยหลากหลายปัจจัยดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ เช่นกัน รวมทั้งปัจจัยที่ยังไม่ได้ศึกษาอีกมากค่ะ ส่วนเวลาตื่นล่ะ ก็แทบจะไม่มีปัจจัยใดเลยใน 24 ปัจจัยนั้นจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในชีวิตที่หมุนไปตั้งแต่หลับจนตื่น ตื่นแล้วก็ทำกรรม โดยการไปกลับแลเหลียวคูเข้าเหยียดออกกินดื่มเคี้ยวลิ้ม เดิน ยืน นั่ง หลับ ตื่น พูดนิ่ง จะหมุนไปด้วยสติสัมปชัญญะหรือไม่มีสติสัมปชัญญะก็ต้องอาศัยปัจจัยมากมายเช่นกันนะคะ ฉะนั้นเราเมื่อศึกษาแล้วก็ค่อยๆพิจารณาบ่อยๆลงไปในชีวิตนะคะว่าขณะนี้ไม่ได้มีเราอยู่ตรงไหนเลย แต่เป็นการหมุนไปของเหตุปัจจัยทั้งหลายนั้นเอง จะมีเหตุประกอบหรือไม่มีเหตุประกอบก็แล้วแต่ โดยเฉพาะที่เป็นไปในช่วงภวังคจิตเหล่านั้นก็ไม่มีเหตุประกอบใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นไปในชวนะก็ประกอบด้วยเหตุปัจจัย ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นั้นเอง นั่นก็คือการทำกรรมในจิตทุกดวงที่เกิดขึ้น จะไม่อาศัยอารัมมณปัจจัยไม่ได้เลยค่ะ นั้นจึงเป็นสิ่งที่เราจะเห็นว่าความบอบบางของขันธ์ธาตุอายตนะนั้นมีมากมายเหลือเกิน เมื่อค่อยๆเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้แล้ว บอกได้หรือเปล่าคะ ว่าชีวิตนั้นบอบบาง หรือว่าแข็งแรงดี ต้องตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าชีวิตนั้นบอบบางมากเหลือเกิน ไม่ว่าจะในส่วนของรูปธรรมหรือนามธรรมทั้งสิ้น ต้องอาศัยปัจจัยมากมายเหลือเกินนะคะ จึงจะทำให้เป็นไปตามปกติ ฉะนั้นในภาวะของการเป็นมนุษย์นั้น ต้องอาศัยกุศลกรรมที่ดูแลให้มีชีวิตเป็นไปอยู่ใช่ไหมคะ กุศลกรรมที่ปรุงแต่งมาในอดีต จนถึงปัจจุบันนั้น มีพอหรือเปล่าคะในการใช้สอยเป็นปัจจัยให้ธรรมะที่เกิดจากกรรม เช่น ตาหูจมูกลิ้นกาย หทัยวัตถุ และรูปอีกกี่รูปคะที่เกิดจากกรรม รวมรูปทั้งหมดที่เกิดจากกรรมคือ 18 รูปในนิพพานรูปใช่ไหมคะ ซึ่งเราไม่สามารถจะบอกได้เลยใช่ไหมคะว่ากรรมประเภทไหนเมื่อไหร่ตามมาให้ผล หากไม่ได้สดับพระธรรมคำสอนแล้ว เราก็คงตั้งความปรารถนาว่าขอตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และหทัยวัตถุของเราจงมีความเป็นไปอย่างดี อย่าได้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเลย ซึ่งนั้นไม่ใช่ฐานะใช่ไหมคะ เพราะสิ่งเหล่านี้อาศัยปัจจัยซึ่งมีกรรม และกรรมเหล่านั้นเราตอบได้ไหม ว่าจะปรุงให้กุศลกรรมเท่านั้นที่ทำไว้ในอดีตมาให้ผล แม้บางครั้งจะปรุงแต่งประโยคะให้เป็นไปด้วยสมบัติแล้วก็ตาม แต่ก็รู้อยู่ใช่ไหมคะว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปได้ดังหวัง การคิดตามพระธรรมคำสอนนั่นแหละค่ะ จึงจะเป็นไปเพื่อเกื้อกูลให้ชีวิตนั้นอยู่ได้อย่างปลอดภัยและเป็นสุข โดยเฉพาะเมื่อศึกษาแล้วก็หวังที่จะกระทำกรรมอันงามก้าวไปให้ถึงมรรคผลนิพพานให้ได้ นั้นจึงเป็นความประเสริฐสุด อันเป็นเป้าหมายที่พระศาสดาบังเกิดขึ้น เพื่อให้เหล่าสัตว์นั้นได้เข้าถึงประโยชน์สูงสุดคืออนุปาทาปรินิพพานค่ะ นี้กล่าวถึงรูปที่เกิดจากกรรมเพียงอย่างเดียว แล้วรูปที่เกิดจากจิตล่ะ ซึ่งมีอยู่15 รูปที่เกิดจากอาหาร12 รูปที่เกิดจากอุตุอีก13 เป็นอย่างไรล่ะคะ นี่กล่าวถึงแค่รูปนะคะ ที่เราพอจะคุ้นชินได้โดยง่าย เพราะเป็นสิ่งที่หยาบ แล้วนามธรรมล่ะคะ หากไม่ได้ศึกษาจะรู้ไหม ว่าจิตเห็นจิตได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสเหล่านี้ เกิดจากเหตุปัจจัย ก็คือกรรมใช่ไหมคะ อันมีกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่ทำไว้ในอดีต จนถึงก่อนหน้านี้ ซึ่งควบคุมได้ไหมคะ เห็นไหมคะว่าชีวิตนี้เปราะบางมากเพียงไร หาสาระแก่นสารไม่ได้ หากไม่เจริญกุศลเพื่อออกจากวัฏทุกข์แล้ว จะตั้งความปรารถนาเพื่อให้ได้ตามประสงค์นั้น มิใช่ฐานะใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมค่ะ ส่วนในกรณีที่ต้องอาศัยจิตอีก จิตก็เป็นปัจจัยแก่จิตตชรูป ถ้าจิตนั้นไม่ดีตลอดเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวฟุ้งซ่าน ถามว่ารูปที่เกิดจากจิตนั้นจะดีจะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองได้ไหม เราก็คงตอบได้ อุตุล่ะที่เป็นปัจจัยในยุคปัจจุบันแค่อุตุที่จะเป็นปัจจัยต่อลมหายใจยังน่าสยดสยองใจใช่ไหมคะ PM 2.5 ตื่นขึ้นมาแล้ว ต้องเปิดดูแล้วเป็นยังไงเท่าไหร่วันนี้มีค่าเกิน100ไปออกกำลังกายข้างนอกก็ไม่ได้แล้ว เหล่านี้เป็นต้น หรือเมื่อเดินทาง ไปในที่ชุมชน เป็นไงคะ เชื้อโรคไข้หวัดใหญ่ โน่นนี่ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในโลกนี้จึงเป็นปัจจัยให้ตัวเชื้อโรคเหล่านั้น ซึ่งเป็นอุตุชรูปนั้นแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะว่านี้ถ้าเรากล่าวถึงปัจจัย 24 แล้วเนี่ย จะยิ่งละเอียดยิบนี่กล่าวอย่างหยาบนะคะ อาหารละปัจจัยล่ะ ในยุคใหม่ อาหารปนเปื้อนด้วยเชื้อโรคด้วยสารเคมีด้วยวัตถุมีพิษนานาประการนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่ารูปธรรมที่เราอยู่ในโลกใบนี้ ย่อมเป็นเรื่องนำมาซึ่งอุปสรรคในชีวิต นำมาซึ่งโรคนำมาซึ่งความเดือดร้อนเร่าร้อนที่ต้องแสวงหาอย่างมากขึ้น เพราะต้องอาศัยทรัพย์ที่มีกำลังมาก จึงจะได้อาหารที่ปราศจากเชื้อโรค และก็มีโอชาที่เหมาะสมที่จะให้ชีวิตดำเนินไปได้ ฉะนั้นในชีวิตนี้จึงเป็นเรื่องของปัจจัยค่ะ และปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา และทำกิจอยู่ตลอดเวลา จะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ทำกิจตามเหตุตามปัจจัยอยู่นะคะ ฉะนั้นการที่เราศึกษามีความรู้ ก็จะได้ดูแลเหตุปัจจัยเหล่านี้ พอที่จะให้มีชีวิตเป็นไปได้ อย่างเหมาะสมเท่านั้นเองค่ะ แต่ดูแลอย่างไรก็ตายค่ะ แล้วจะทำอย่างไรให้อนันตรปัจจัยไม่เกิดขึ้น นั้นก็คือต้องปฏิบัติให้ตรงตามพระธรรมคำสอนขณะนี้เราศึกษาในบาลีนิเทศของปุเรชาตปัจจัย จบไปแล้ว 12 ข้อ กำลังจะขึ้นข้อที่ 13 นะคะ ซึ่งในข้อที่ 12 นั้น ท่านก็แสดงเอาไว้ว่าหทัยวัตถุนั้นเป็นปัจจัยให้มโนธาตุ3และมโนวิญญาณธาตุ 72 เจตสิก 52 เกิดขึ้น โดยหทัยวัตถุที่เกิดก่อนนั้นเองนะคะ เป็นปัจจัยต่อนามธรรม คือจิตและเจตสิกที่เกิดขึ้นภายหลังค่ะ ซึ่งท่านก็กล่าวในที่นี้ก็คือมโนธาตุ3 คือสัมปติชนะ2ใช่ไหมคะ กับปัญจทวาราวัชนะจิต1 เป็นมโนธาตุ3ค่ะ และมโนวิญญาณธาตุอีก 72 เจตสิก 52 ก็เอาจิต 89 ดวงนะคะ ลบทวิปัญจวิญญาณจิต 10 ลบอรูปวิบาก 4 ลบมโนธาตุ3 ก็จะได้ จิตทั้งหมดที่เกิดที่หทัยวัตถุ ตรงนี้คือ 72 ข้อ 13 ต่อเลยนะคะ ตังรูปังมโนวิญญาณธาตุยา ตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง กินจิกาเลปุเรชาตปัจจเยนะปัจจโย กินจิกาเลนะปุเรชาตปัจจเยนะปัจจโย ในปวัติการหทัยวัตถุเป็นปัจจัยให้มโนวิญญาณธาตุ 72 เจตสิก 52 โดยปุเรชาตปัจจัย ส่วนในปฏิสนธิการหทัยวัตถุนั้นเป็นปัจจัยต่อปฏิสนธิจิต 15 เจตสิก 35 ไม่ได้นะคะ เพราะรูปเหล่านี้ต้องเกิดพร้อมกับนามธรรมในปฏิสนธิจิตค่ะ 5 นั้นทำไมไม่ใช่ 19 ก็ลบอรูปวิบาก ซึ่งในการเกิดของอรูปภพนั้นไม่มีวัตถุรูปค่ะ ในการสรุปเนื้อความ 3 ประการ ท่านแสดงโดยนัยยะของวัตถุปุเรชาตปัจจัย ในเรื่องวัตถุรูป 6 ที่เกิดก่อน และยังตั้งอยู่เป็นฐิติปัตตะนะคะ วัตถุรูป 6 จำได้ไหมคะ ให้โอกาสคิดก่อนค่ะ เป็นปัจจัยต่อนามธรรมเท่าไหร่ ตอบได้หรือเปล่าคะ ก็คือจิต 85 เว้นอรูปวิบาก 4 เจตสิก 52 ที่เกิดในปัญจโวการภูมิค่ะ กล่าวถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คงพอจะระลึกได้แล้วว่า วัตถุรูป 6 ก็คือวัตถุที่เป็นที่เกิดของจิตที่เรานั้นหวงแหนมากเหลือเกิน ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ คืออะไร ก็คือจักขุวัตถุ รูปที่เป็นที่เกิดของจักขุวิญญาณ2ดวง ก็คือจักขุประสาทนั่นเอง โสตวัตถุก็คือโสตประสาท ฆานวัตถุก็คือฆานประสาท ชิวหาวัตถุก็คือชิวหาประสาท กายวัตถุก็คือกายประสาท และหทัยวัตถุก็คือหทัยรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งวัตถุรูปเหล่านี้ก็คือที่เกิดก่อนและเป็นที่เกิดของจิตจำนวน 85 เจตสิก 52 ค่ะ ตกลงตาเป็นของเราหรือเปล่าคะ เป็นเราหรือเปล่า เป็นอัตตาตัวตนของเราหรือเปล่าคะ ในเมื่อวัตถุรูปหรือจักขุประสาทเหล่านี้เกิดด้วยอำนาจของกรรม แม้ตาคนละข้าง บางท่านนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ ข้างหนึ่งไปทางหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไปอีกทางหนึ่ง ไม่ใช่ติเตียนนะคะ นี้ต้องการจะบอกว่า เพราะเหตุแห่งกรรมที่ทำให้เกิดตาทั้งสองข้างนั้น อาศัยเหตุที่แตกต่างกัน ถ้ากรรมนั้นเป็นกุศลกรรมที่ประณีตนะคะ ก็จะทำให้ตาทั้งสองข้างนั้นอยู่ในภาวะที่เหมาะสม แต่ถ้ากรรมที่ทำไว้ไม่ประณีต ก็ทำให้มีลูกตาเหมือนกันค่ะ แต่ก็อยู่ในฐานะที่ไม่เหมาะสม เอียงไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งลูกตาเหล่านี้นะคะ รับสีคนละสีกันนะคะ ลองคิดดูสิคะ ตายังสร้างจากเหตุคนละเหตุ ซึ่งเป็นกุศลเหตุก็ตาม แล้วอารมณ์ที่มากระทบล่ะ ก็ต้องเป็นคนละอารมณ์ ความวิจิตรของธรรมะ ช่างวิจิตรมากมายเหลือเกินใช่ไหมคะ แม้หู แม้จมูก แม้ลิ้น แม้กาย ก็ตามค่ะ คิดดูสิคะว่า นี้แค่เราศึกษาในระดับหยาบๆ ถ้าส่องไปด้วยวิปัสสนาปัญญา จะเห็นความละเอียดลุ่มลึกขนาดไหนนะคะ ซึ่งปัญญาระดับนั้นต้องอาศัยกำลังของสมาธิที่มีกำลัง จึงจะค่อยๆพิจารณาส่องไปรู้รูปธรรมเหล่านั้นได้ค่ะ วัตถุรูปหกนั้นเป็นรูปที่หยาบแล้วนะคะ แต่ยังต้องอาศัยกำลังทั้งของสมาธิและปัญญาที่มีการศึกษาในปริยัติมาระดับที่ดีมากระดับหนึ่งนะคะ จึงจะเข้าไปรู้ไปเห็นความจริงได้ ไม่เช่นนั้นไม่สามารถที่จะยังเข้าไปถึงได้ แล้วคิดดูสิคะว่าพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นทรงประกาศพระธรรมที่ประณีตลุ่มลึกด้วยสัพพัญญุตญาณ พระองค์นั้นจะมีมหากรุณากับเรามากเพียงไร หาประมาณมิได้เลยใช่ไหมคะ ณอาชาปารานิโครธ ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงปริวิตกว่า ธรรมะที่พระองค์บรรลุนั้นสุขุมลุ่มลึกเห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก เพราะเป็นธรรมะที่สงบประณีตละเอียด เป็นวิสัยของบัณฑิตเท่านั้นที่จะพึงรู้แจ้ง ก็ถ้าเราจะแสดงธรรม สัตว์เหล่าอื่นก็จะไม่พึงรู้ทั่วถึงธรรมะของเรา ข้อนั้นจะพึงเป็นความเหน็ดเหนื่อยเปล่าแก่เรา จะพึงเป็นความลำบากเปล่าแก่เรา แต่ไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะท้อพระทัยอะไรนะคะ แต่เพราะธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งยากที่จะสอนให้ใครเข้าใจได้ เพราะสัตว์โลกมีความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น คุ้นกับความอยากไม่มีการหยุดหย่อน พูดเรื่องการหยุดให้กับคนที่มีความอยาก จึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยาก ซึ่งทั้งหมดนี้พระองค์อยู่ในช่วงของการรำพึงเท่านั้น ไม่ได้มีการทรงท้อพระทัยที่จะแสดงธรรม จนในที่สุดท้าวสหัมบดีพรหมมีความปริวิตกนี้ จึงต้องลงมาทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ ซึ่งพระองค์นั้นก็ได้พิจารณา บัวสี่เหล่านั้นเองนะคะ เราก็เป็นหนึ่งในอารมณ์ของ สัพพัญญุตญาณของพระองค์ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งเราคงไม่ได้เป็นบัวเหล่าที่หนึ่งใช่ไหมคะ คืออุคติตันยูเป็นบุคคลผู้มีปัญญาเฉียบแหลม เพียงแค่ยกหัวข้อธรรมขึ้นแสดง ก็สามารถรู้และเข้าใจแทงตลอดอริยสัจได้ทันที ดังเช่นพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะเป็นต้นใช่ไหมคะ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือวิปจิตัญญูได้แก่ผู้มีปัญญาอยู่ในระดับปานกลาง ต่อเมื่อพระองค์นั้นขยายความหัวข้อธรรมเหล่านั้นแล้ว จึงจะสามารถรู้และเข้าใจได้ แทงตลอดอริยสัจนะคะ เปรียบเหมือนดอกบัวเสมอด้วยผิวน้ำ ซึ่งจะบานในวันต่อไป 3 เนยยะบุคคลก็ได้แก่ผู้ที่พอจะแนะนำได้ คือพอจะสอนอบรมให้รู้และเข้าใจได้อยู่ เปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังโผล่ไม่พ้นน้ำ ซึ่งจะบานในวันต่อๆไป แล้วเป็นอย่างไรคะ เราจะเป็นกลุ่มบุคคลไหน หากไม่ขวนขวาย ก็อาจจะต้องเป็นบุคคลที่สี่นะคะ คือปทปรมะ อันได้แก่ผู้ด้อยปัญญา สอนให้รู้ได้แต่เพียงบท คือพยัญชนะหรือถ้อยคำ แต่ไม่อาจเข้าใจอรรถะ คือความหมายได้ เปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังจมอยู่ในน้ำโคลนตม ซึ่งย่อมเป็นอาหารของปลาและเต่าค่ะ ฉะนั้นในการขวนขวายทุกขณะของเรานั้นมีค่ามากเหลือเกินนะคะ อย่าท้อใจให้เบิกบาน รื่นเริงบันเทิงใจในพระธรรมคำสอนเพื่อก้าวไปสู่ความรู้แจ้งในนี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในกาลปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ